หากจะนึกถึงสโมสรที่มักจะปั้นเด็กขึ้นมาใช้งานได้จริงแล้วล่ะก็ เชลซีถือเป็นหนึ่งในลิสต์นั้นอย่างแน่นอน เพราะสิงห์บลูถือเป็นทีมที่มุ่งมั่นที่จะดันดาวรุ่งพุ่งแรงของตัวเองขึ้นมาเล่นชุดใหญ่ตลอด แถมยังมีประสิทธิภาพอีกต่างหาก โดยไม่กี่ปีมานี้เราจะเห็นเลยว่านักเตะที่กำลังเป็นกำลังหลักในทีมปัจจุบัน ก็มีเด็กจากอะคาเดมี่ของตนเอง แต่สิ่งที่พิเศษของดาวรุ่งเหล่านี้คือ เขาเกิดมาเพื่อสวมสีเสื้อเชลซี และนักเตะที่จ่าฝูง Exclusive จะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ รีซ เจมส์ ยอดกองหลังของสิงโตน้ำเงินคราม รีซ เจมส์เกิดเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่เรดบริดจ์ ลอนดอน ประเทศอังกฤษ ในปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เขาเข้ามาอยู่ในอะคาเดมี่ของสิงห์บลูตั้งแต่ หก ขวบ เจมส์เคยลองเล่นมาแล้วทุกตำแหน่ง ทั้งสไตรเกอร์ และขยับไปเล่นกองกลาง ก่อนที่จะมาจบในตำแหน่งกองหลัง จึงไม่แปลกที่จะมีลูกยิงสวยๆให้เราได้เห็น สมัยที่ยังอยู่ในระดับเยาวชนนั้น เขาเป็นเด็กที่มีความคล่องแคล่ว ครอสบอลได้อย่างยอดเยี่ยม เขาลงเดบิวต์ให้กับทีมเยาวชนในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ก่อนจะก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญในชุด ยู สิบแปด ที่คว้า สาม แชมป์ในปีถัดมา ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเจ็ด เจมส์เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับเชลซี และฟอร์มก็ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด โดยเขาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีม ยู สิบแปด ก่อนพาต้นสังกัดคว้าแชมป์ เอฟ เอ Youth Cup ได้อีกหนึ่งสมัย พรีเมียร์ลีก ยู สิบแปด อีกหนึ่งสมัย และได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของทีมอะคาเดมี่มาอีกด้วย ทางด้านเชลซีเล็งเห็นว่ารีซ เจมส์เป็นดาวรุ่งที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุดคนหนึ่ง ทำให้ต่อมาในซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด เจมส์ได้เซ็นขยายสัญญาไปอีก สี่ ปี ก่อนจะถูกวีแกนทีมที่อยู่ในระดับแชมเปี้ยนชิพยืมตัวไปในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เขาจำเป็นต้องพิสูจน์อย่างหนักเพื่ออนาคตของเขาที่เชลซี ซึ่งเจมส์ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวัง เขาได้รับรางวัล Player of the Month สอง เดือนติดนอกจากนี้ยังเป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบสอง ปี ที่ผ่านบอลได้อย่างยอดเยี่ยมในลีก ซึ่งเป็นสถิติที่น่าเหลือเชื่อสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็ก ในการลงเล่น สี่สิบห้า นัดนั้น เขายิง สาม จ่าย สาม เข้าสกัดสำเร็จ เก้าสิบเอ็ด ครั้ง เคลียร์บอลสำเร็จ เก้าสิบสาม ครั้ง บล็อกได้ ห้าสิบสี่ ครั้ง เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สี่สิบสี่ ครั้ง และสถิติที่น่าประทับใจคือความแม่นยำในการจ่ายบอล เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากในตำแหน่งกองหลัง ทำให้เขาเป็นที่ชื่นชอบของโค้ชอย่างมาก รวมถึงมีหลายสโมสรทาบทามเขาไปร่วมทีม แต่แน่นอนว่าเชลซีไม่ได้มีจุดประสงค์จะขายขาดอยู่แล้ว เจมส์จึงกลับมายังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ทันทีในฤดูกาลถัดมา รีซ เจมส์เป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ในการเปิดบอล เขาเปิดบอลได้อย่างสร้างสรรค์ สไตล์การเล่นของเขาทำให้แลมพาร์ดที่ขึ้นชื่อเรื่องในการให้โอกาสดาวรุ่ง เชื่อใจและผลักดันเจมส์อย่างเต็มที่ ส่วนประตูแรกของเจมส์ในพรีเมียร์ลีกก็ได้เกิดขึ้นในแมตช์เปิดสนามฤดูกาล สองพันยี่สิ สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เชลซีออกไปเยือนไบรตัน เจมส์ซัดบอลเต็มเท้าจากระยะไกลเสียบสามเหลี่ยมด้านบนได้ประตูที่สอง แถมยังเปิดลูกเตะมุมแอสซิสต์ประตูที่สามของเคิร์ตซูมาทำให้เดอะบลูเอาชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งในเกมนี้ อย่างไรก็ตามการมาของทูเคิลไม่ได้ทำให้บทบาทของรีซเจมส์น้อยลง ถึงแม้จะดันกัปตันทีมอย่างอัสปิลิเกวตาให้กลับมาลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากขึ้นก็ตาม และถึงแม้เขาจะมีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ก็มีถ้วยแชมป์มาการันตีแล้วทั้งถ้วยหูใหญ่อย่างถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพ พวกเราในฐานะแฟนบอลก็ต้องยอมรับเลยว่าเชลซีตอนนี้อะไรๆก็ดูลงตัวมากขึ้น หลังจากโทมัสทูเคิลเข้ามารับหน้าที่คุมบังเหียน ช่างเป็นทีมที่น่ากลัวจริงๆในฤดูกาลนี้ ส่วนรีซเจมส์นั้นเปรียบเสมือนเพชรเม็ดงามที่ยังเจียระไนให้สวยได้ยิ่งขึ้นไปอีก อนาคตยังอีกไกล หากเชลซีเชื่อใจในตัวนักเตะคนนี้ สีเลือดน้ำเงินครามในตัวของเขามันก็เข้มข้นพอที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อสโมสรแห่งนี้เช่นกันส่วนวันนี้พวกเราจ่าฝูงต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน หากชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ